สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับศึกจ้าวมวยไทยครับแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ แล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง สาม ในเวลาเที่ยง ยี่สิบ เช่นกันแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมกันรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างปาเกียวบูมเด็กเซียนเจอกันกับทางด้านของรถแข่งรถสวยจัดเจหรือว่าเจ้าเวลไฟนะครับปาเกียวครับนักมวยจากชัยภูมิซ้อมบูมเด็กเซียนอายุ สิบหกสูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงฟันศอกคมล่าสุดชนะคะแนนสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็แพ้คะแนนน้ำมูลลำน้ำมูลเล็กบัสทุ่งเขาหลวงในศึกมวยไทยพันธมิตรส่วนคู่ชกครับรถแข่งรถสวยจ่าเจ็ดนักมวยอุบลอายุ สิบหกสูงหนึ่งร้อยห้าสิบซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจ็ดเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลากหลายมีนอกได้ในดีนะครับสาดแข้งต่อยหมัดคมวงในปั้มตีดีแต่ว่าหลังๆแพ้ง่ายนะครับล่าสุดแพ้น็อกยกสี่อัธพลเล็กสุนจากคาเฟ่ที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนนาวดินโยสอพันพังงาในศึกเกียรติเพชรนะครับสำหรับคู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นรถแข่งรถสวยจ่าเจตนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจะชนะปาเกียวบูมลิกเซียนครับแล้วก็คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ยอดตะวันฉายสิงห์จตุรัสเจนกับชัยสงครามลูกสวนในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ยอดตะวันฉายนักมวยจากนราธิวาสอายุ ยี่สิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบซ้อมที่เอนนี่มวยไทยเป็นมวยประเภทอ่าเหลี่ยมเชิงฝีมือดีนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในมีปั้มตีสู้ครับล่าสุดเลย ชนะคะแนนเขาลาเล็กสิทธิ์คุณทักที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ศิษย์สาธิตในศึกมวยไทยพันธมิตรส่วนชัยสงครามลูกสวนมวยจากสปปลาวอายุ ยี่สิบห้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซ้อมที่ลูกสวนเป็นมวยสไตล์บูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีต้นต้นอันตรายนะครับรุนนับรุนน็อกได้แล้วก็เป็นมวยที่มีฮึดตลอดล่าสุดแพ้คะแนนตะกัวป่าชอเกตเวลาในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่งธนูเพชรต่อแย้มสวนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมุมมองผมผู้ชนะคาดว่าจะเป็นชัยสงครามลูกสวนนะครับได้ใหญ่ได้ยาวต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นนอกได้จะชนะจะชนะยอดตะวันฉายสิงห์จตุรัสครับ <coughs> และก่อนจะไปว่ากันคู่เอกฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักทางช่องด้วยนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมวยมวยพักยกระบบอัตโนมัติครบเครื่องเรื่องมวยไทยสนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ คู่เอกศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์นี้เป็นการเจอกันระหว่างแปะยิ้มสอบุญมิลิตเจอกันกับโกโก้มานพมวยไทยยิมแปะยิ้มนักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่สอบุญมิลิตอายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใหญ่ประเภทบูดุดันนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในล็อกรัดเด้งตีดีแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดมีหมัดมีศอกเสริมหน้าเสือสภาพแวดล้อมดี ล่าสุดชนะคะแนนเพชรแสนคมสอสมัยในศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็แพ้น็อกยกสองหนุ่มสุรินทร์ชอเกียรติวินาในศึกวันลุมพินีส่วนโกโก้นักมวยสุรินทร์สามสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรซ้อมที่มานพมวยไทยยิม เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับวงในมีขวางหน้าแทงล่าสุดแพ้คะแนนวันชัยน้อยสอตะเหี่ยวบางแสนที่ศึกวันแล้วก็ชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าในศึกวันคู่นี้ผู้ชนะคาดว่าจะเป็นแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับได้ใหญ่ได้ยาวใจสู้ดีแล้วก็หน้าเสือสภาพแวดล้อมดีครับจะชนะรุ่นพี่อย่างโกโก้มานพมวยไทยไปได้ครับ แล้วก็คู่ที่สี่คู่ปิดท้ายเพชรเคียนซาเพชรชุมทองเจอกันกับเสือพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์เป็นการแก้มือกันเพชรเคียนซานักมวยสุราษฎร์ซ้อมเพชรซุมเพชรชุมอ่าเพชรชุมทองอายุสิบห้าสูงร้อยห้าสิบแปดเป็นมวยขวา ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่เป็นมวยที่ยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนให้ฮ่องเต้เล็กลินมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตร ส่วนเสือพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซด์เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเคยชนะมาล่าสุดไปสะดุดแพ้ให้ไฟมังกรชอห้าพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับสำหรับคู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นคนเดิมครับเสือพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับย้ำแค้นเอาชนะเพชรเคียนซาเพชรชุมทองไปได้ครับและก็สองตัวชอบนะครับศึกจ้าวมวยไทยชอบไปที่ รถแข่งรถสวยจ่าเจนะครับแล้วก็ชอบไปที่ชัยสงครามขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ